เรามาดูดวงรายวันของคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ ประจำวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คนที่เกิดวันศุกร์นะคะ คุณกำลังคิดถึงคนที่อยู่ต่างประเทศ คิดจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ ใครที่คิดจะเดินทางไปทำงานที่ต่างประเทศนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ มีโอกาสสำเร็จนะคะ การเดินทางสำเร็จราบรื่นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือระวังในเรื่องของสุขภาพนะคะ ระวังป่วยนะคะ ระวังมีคนเจ็บคนจากนะ คนที่คุณรู้จักนะคะ ระวังมีคนเจ็บคนจาก หรือมีคนไม่สบายนะคะ การงานค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ไป ถ้าจะเดินทางไปต่างประเทศนะคะ เดินเรื่องเอกสาร เดินเรื่องงานมีโอกาสสำเร็จราบรื่นนะคะ การงานโดดเด่นเป็นพิเศษนะคะ ช่วงนี้นะคะ สื่อนำโชคของคุณนะคะ คือเลขที่บ้านนะคะ เลขที่บ้าน แล้วก็เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชคนะคะ เลขท้ายบัตรประชาชนให้โชค สีนำโชคนะคะ คือสีแดง สีแดง สีม่วงนะคะ แล้วก็สีฟ้าให้โชคนะคะ เลขหน้าไพ่นะคะ สี่แปด นะคะ สี่แปด ให้โชค ขอให้คุณโชคดีค่ะ